สวัสดีครับช่วงกำปั้น VIP วันนี้นะครับผมพามาพบกับบุคคลสำคัญที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะเสริมส่งและก็สืบสานศิลปะมวยไทย เป็นโปรโมชั่นใหม่ที่ต้องบอกว่าฮือฮามากครับตอนนี้ คนคนนั้นก็คือท่านพันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นไงมาไงเป็นใครมาจากไหนก่อนดีกว่าพี่
ถามว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยพี่เองก็อยู่ในวงการกีฬามา
<laughs> ครับ
แทบจะตลอดทั้งชีวิตนะครับ ตั้งแต่เด็กๆก็เป็นนักรักบี้
ครับ
ทีมชาตินะฮะพี่จบจากวิชาวุฒิเป็นผู้จัดการทีม
นะฮะ
เป็นเลขาธิการสมาคมรักบี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในวงการกีฬามาโดยตลอดนะครับ
อื ม ครับแล้วเป็นไงมาไงถึงเข้ามาสู่วงการมวยทีนี้
เผอิญการเลือกตั้งสมาคมรักบี้นะครับ
ครับ
ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ท่านนายกสมาคมพลตำรวจโทเจตนากร ณ พีตภัทร นะครับ ท่านก็แพ้พูดง่ายๆเลือกตั้งแพ้
อืม
เราก็ประมาทไปนะครับทั้งที่เราทำงานพี่ก็เป็นเลขาคู่ใจแกไม่ได้เราก็ต้องออก
อืมครับ อื
พอจังหวะที่ออกปั๊บเนี่ย
ม
คือก่อนหน้านี้เราก็ได้ไป ช่วยท่านหมวยชัยสิทธิ์บ้าง
อื
ในเรื่องของมวยในเรื่องอะไรนะครับ
ม
พอเห็นว่าพอเข้ามาทำ เริ่มมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรซึ่งเราสามารถที่จะ พัฒนาให้สู่จุดสูงสุดได้
อืมคือต่อยอดได้ว่างั้นฮะ
ครับ ท่านก็เลยมอบหมายให้พี่เป็นเลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ย
อื ม
การแข่งขันชกมวยไทยกับต่างชาตินะครับ ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเราไปชกกัน
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกา
อ่าฮะ
นะครับ ก็โอ้โหเป็นที่ฮือฮาสนุกคู่มวยนั่นคือครั้งแรกที่เข้ามาช่วยท่าน
นั่นคือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ท่านก็เลยให้ความไว้วางใจจัดต่อเนื่องมาเป็นจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ
ครับ
แมตช์ที่2ก็จะเป็นที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์
อ่าฮะ
วันศึกวันมวยไทยในขนมต้ม
ครับผม
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราไปจัดที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เอามวยไทยไปจัดที่นู่นกับฝรั่งมังค่าก็เต็มคนก็เยอะอยู่
อืม
ครั้งที่3ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับที่จังหวัดราชบุรีอันนี้ถือว่า
อืมครับผม ฮะ
perfect ที่สุด ส่วนใหญ่คณะเราเนี่ยจัดเนี่ยเราจัดเพื่อเทิดพระเกียรติ
ฮะ
ราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็สมเด็จพระราชินี แล้วก็นายขนมต้ม แล้วก็มาสมเด็จพระบรมแล้ว
ครับผม
นะครับ เดือนนี้เราจะไปที่เมืองจีนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชินี
อื ม
แล้วธันวาก็ในหลวง ไม่นั้นเนี่ย ตัวนักมวยไทยเนี่ย นะฮะก็จะเหมือนกับเป็นนักรบของพระมหากษัตริย์ของราชืวงศ์นึกออกไหมฮะ
อ ม ครับผม
เราก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ยท่านก็เลยเอางี้สิมวยไทยวอริเออร์ไหม ก็มวยไทยวอริเออร์เนี่ยที่ มีองค์ประกอบสำคัญที่ประสบความสำเร็จทุกวันเนี่ย
ครับผม
พี่ยืนยันว่าคือถากูลผ่องสุภา
อื
นะครับเพราะว่า
ม
เราไม่เหมือนที่อื่น พี่บอกกบเลยบอกกบคู่มวยเนี่ยเพราะพี่เป็นนักกีฬาก่อน
ครับผม
คู่มวยน้องต้องจัดให้สนุกไม่ใช่มาต้อนกัน
อืม
นะเอาให้สูสีนะแล้วดูว่าใคร เผยแพร่ศิลปะมวยไทยออกไปได้ดีที่สุดเราก็จะพยายามดึงเข้ามาอย่างวันเนี้ย
อื
เราดึงแสนชัย
ม อืม
พีเคแสนชัยยิมเข้ามาเป็นนักมวยสังกัดมวยไทยวอริเออร์
ครับ เซ็นสัญญาด้วย
แบบผูกขาดเซ็นสัญญา2 ปีติดกัน
อืมครับพี่
ในปีหน้าปีต่างๆเนี่ย แผนเดิมๆเนี่ยเราก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ทุกพระองค์ที่จัดมาปีนี้
อืม
เราก็อาจจะนายขนมต้มอาจจะให้สมาคมที่ท่านสมชาตินั่งอยู่เป็นคนจัดเราอาจจะมาดูว่าจะ3งานใหญ่ๆแล้วก็จะมีตรงไหนนะพี่ก็ยังคิดว่า จะเริ่ม ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวจะคุยกับกบนะครับปีหน้าว่า
อืม
แต่ละรุ่นเนี่ยให้กบมานั่งจัดอันดับเลย เอาเป็นของมวยไทยวอริเออร์เลย
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ต้องมีการ qualify พูดง่ายๆสัก
อืม
2-3 ไฟต์ไหม
อื
3 ตัวเอามาชกนอกรอบกันก่อนมวยรอบกันก่อน
ม อืม
ถึงจะเป็นตัวแทน
อืมก็คือ
ให้มันดู
มีการคัดเลือก
ถูกต้อง
ดูแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ เกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิด
ให้มัน สนุกขึ้นมาเฮ้ยต้องผ่านนะไม่ใช่อยู่ๆโอเคเราอาจจะ
ใช่ อ่า
honor แสนชัยไว้คนหนึ่ง
อืมครับ
นะเพราะว่ามันสุดๆ
ครับผม
นะฮะแต่คนที่เหลือยังเอาซีอุยเสกสรรเนี่ยถ้ารุ่นเดียวกันเนี่ยเราจะเอาใครชกคู่เนี่ยเพื่อแชมป์เพื่อ1 แต้ม3แต้มของเราเนี่ย
อ่าเป็นตัวแทน
ต้องเจอกันก่อนนอกรอบต้องคัดอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดวางแผนไว้นะเพราะ
ต้องคัดกันก่อน อืมครับ อืม
มวยมันได้ดีขึ้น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 
อืม ผ่านมาหลายไฟต์และหลาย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 แมตช์แล้วว่างั้นเนี่ยตั้งแต่อเมริกาจนมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาที่ราชบุรีนะครับผลงานที่ผ่านมานี่พี่พอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ราชบุรี พอใจมากครับเพราะว่ามันเห็นการพัฒนาชัดเจน เป็นลำดับนะครับไม่ว่าในเรื่องของการทำงานเรื่องของความสำเร็จที่ออกมาในรูปแบบของตัว ศึก การชกนะครับระบบแสงสีเสียงน้องๆที่บริษัทก็ทุ่มเทกัน ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถือว่า success นะครับ แต่เราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ให้มันหยุดนิ่ง
อื ม คือ ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
มันพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็สำคัญที่สุดคือไม่ใช่พัฒนาในเรื่องของ business เราหรือธุรกิจเราแต่ว่าต้องพัฒนาในเรื่องของวงการมวยไทยด้วย
ๆอืม ครับ อืม
นะฮะ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากอะไรกับแฟนๆรายการนิดนะครับกับ
ครับ ครับก็ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ แฟนวงการหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับมาอาสาตัวนะครับเข้ามาช่วยเหลือพัฒนาอย่าเรียกว่าช่วยเหลือนะครับเข้ามาอีกแรงหนึ่งที่จะพัฒนามวยไทยให้ไปสู่เป้าหมาย ที่พี่น้องประชาชนหรือแฟนหมัดมวยต้องการนะครับ และที่สำคัญที่สุด ขอให้ติดตามผลงานของท่านพลเอกชัยศรีชินวัตรนะครับ ประธาน มวยไทยวอริเออร์ แล้วก็ผมนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคน นะครับว่า เราจะทำไปสู่จุดนั้นได้ไหมอย่างไรติดตามผลงานเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ พวกผมแล้วก็นักมวย ทุกคนนะครับที่มาอยู่ในมวยไทยวอริเออร์เพราะเขาทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับเขาไปชกในนามของประเทศไทย นะครับ ถึงแม้ยังไม่มีอะไรรับรองว่าเขาเป็นนักมวยทีมชาติไทยหรือไม่ แต่รับรองว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับวันที่ 19 สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ถ่ายทอดสด 3 ทุ่มตรงนะฮะเวลาอ้นเปลี่ยนจาก 3 ทุ่มครึ่งเป็น
ครับ
3 ทุ่มที่ไปขอช่อง
ครับ
11 ไว้นะครับขอให้เลื่อนขึ้นมาเร็วเพราะว่าทางนู้นเร็วกว่าเราชั่วโมงนึง 3 ทุ่มช่อง 11 ยิงสดนะครับได้ดูมวยดีๆได้ ร่วมกันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชินีครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับอ้นครับ
นะครับนี่คือ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าองค์กรองค์กรหนึ่งที่พัฒนาได้ย่อมต้องมีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและที่สำคัญวิสัยทัศน์ที่นำพามากับการพัฒนากีฬาของประเทศกีฬาของคนไทย ที่ถือว่าเป็นรากเหง้าของคนไทยนะครับมวยไทยได้รับการเสริมส่งให้สู่สากลครับ